สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาล2นะครับเจอกับคุณครูเบอร์ดี้นะครับวันนี้แต่ว่าเราก็เจอกันบ่อยแล้วนะครับเด็กๆครับไปดูกันเลยนะครับวันนี้คำศัพท์ที่คุณครูจะสอนเนี่ยมีคำศัพท์คำว่าอะไรกันบ้างแต่วันนี้เนี่ย จะไม่ได้สอนเนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือนะครับคือครูเอาคำศัพท์ มาจากที่อื่นก็คือหมายว่าคำศัพท์ทั่วไปนะครับที่เราควรจะรู้นะครับ หัวข้อวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง food เรื่อง food เกี่ยวกับอาหารนั่นเองครับอาหารเนี่ยมีมากมายเลยครับที่เราอยากกินนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างครับที่เราอยากกินอย่างเช่น MK ไก่ทอด KFC พิซซ่าหรือว่ามากมายเลยครับอาหารที่เราชอบแต่วันนี้เนี่ยเราไปดูกันเลยนะครับว่าคำศัพท์วันนี้ครูเอามาเนี่ยมีคำว่าอะไรกันบ้างครับ เนื้อหาวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง food ซึ่งแปลว่าอาหารนั่นเองครับคำว่า food สะกดด้วยอักษรภาษาอังกฤษดังนี้ครับตัว F O O แล้วก็ตัว D นะครับ food ซึ่งแปลว่าอาหารนั่นเองครับเด็กๆครับ ไปดูคำศัพท์กันเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ย คำศัพท์คำว่าอะไรกันบ้างครับคำที่หนึ่งนะครับ คำว่า rice คำว่า rice ซึ่งแปลว่าข้าวนั่นเองครับเด็กๆครับบางคนเนี่ยไม่ชอบกินข้าวนะครับแต่ว่าชอบกินขนมมันไม่ดีต่อสุขภาพกันเลยนะครับเด็กๆครับเด็กๆควรจะกินข้าวนะครับเด็กๆครับ ข้าวเนี่ยสะกดด้วยอักษรภาษาอังกฤษดังนี้นะครับตัว R ตัว I ตัว C ตัว E ข้าวนะครับก็คือ rice rice แปลว่าข้าวนั่นเองครับเด็กๆครับ ต่อไปคำที่สองครับบางคนก็ชอบกินครับแต่บางคนก็ไม่ชอบกินเหมือนกันครับอันนี้ครับ steak steak บางคนชอบกินเฉพาะเนื้อตรงนี้นะครับแต่ว่าที่เป็นผักหรือว่าเป็น vegetable เนี่ยบางคนไม่ชอบกินเลยครับคำนี้ steak steak อ่านตามครูนะครับ steak steak สะกดด้วยอักษรภาษาอังกฤษดังนี้นะครับตัว S ตัว T ตัว E ตัว A ตัว K steak steak ต่อไป คำที่3นะครับ คำว่า noodles noodles ซึ่งแปลว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับเด็กๆครับบางคนก็ไม่ชอบกินเหมือนกันครับอันนี้บางคนก็ชอบกินนะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะไปกินพวกผัดซีอิ๊วมากกว่าอาจจะไม่ชอบกิน noodles โอเคนะครับ คำว่า noodles สะกดด้วยอักษรภาษาอังกฤษดังนี้ครับตัว N O O D L E S อ่านว่า noodles ซึ่งแปลว่าก๋วยเตี๋ยวแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบกิน noodles แบบนี้อาจจะไปกินพวกมาม่าอะไรแบบนี้ครับเด็กๆครับ คำว่า noodles ต่อไปนะครับคุณครูเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยชอบกินอันนี้มากที่สุดเลยครับเด็กๆครับ Omelette omelette แปลว่าไข่เจียวนั่นเองครับเด็กๆครับ เด็กๆทำเป็นกันไหมครับไข่เจียวครับ อักษรภาษาอังกฤษสะกดด้วยดังนี้ครับตัว O ตัว M ตัว E ตัว L ตัว E ตัว T omelette แปลว่าไข่เจียวนะครับเด็กๆอ่านตามครูนะครับ omelette omelette noodles noodles steak steak rice rice วันนี้เนี่ยคุณครูได้สอนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง food ซึ่งแปลว่าอาหารนะครับเด็กๆครับวันนี้เนี่ยการบ้านของคุณครูน่ะจะไม่ได้ทำในหนังสือนะครับคุณครูเนี่ยอยากให้เราอัดคลิป แล้วก็เลือกมานะครับคำศัพท์ที่ครูได้สอนไปวันนี้นะครับ มี4คำมีคำว่า rice ซึ่งแปลว่าข้าว steak แล้วก็คำที่3ครับคำว่า noodle ซึ่งแปลว่าก๋วยเตี๋ยวแล้วก็คำที่4เนี่ย omelette แปลว่าไข่เจียวนะครับอยากให้เด็กเนี่ย เลือกมา1คำนะครับที่เราอยากกินนะครับแล้วก็ให้พูดว่า I like rice ฉันชอบกินข้าวอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะชอบ I like noodles อะไรก็ได้ครับเลือกมา1ครับแล้วก็พูดคำว่า I like แล้วก็เลือกคำศัพท์คำนั้นที่เราอยากจะกินครับหรือว่าชอบนั่นเองครับเด็กๆครับแล้วก็ก่อนที่เราจะพูดคำศัพท์ประโยคนั้นเนี่ยอยากให้เราเนี่ยแนะนำตัวด้วยนะครับเพราะบางคนคุณครูก็ยังไม่รู้จักชื่อกันเลยนะครับแล้วก็บอกได้ว่า I like แค่นั้นนั่นเองครับเลือกแค่มาแค่หนึ่งอย่างนั่นเองครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเรื่อง food ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด็กๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ Goodbye ครับ